เปิดตัว BigBike NX 500 น้องดุดันแต่งเสร็จแล้วจะสวยงามอลังการแค่ไหนไปดูกัน
หิวข้าว <laughs> สวัสดี8:30ทุกคน <laughs> หิวข้าวนะเช้านี้ตื่นมาก็เก็บของนะฮะด้วยความตื่นเต้นนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยบอลนะครับจะไปรับไอ้ดุดันนะฮะ NX 500 Big Bike คันใหม่ของบอลนั่นเองนะครับซึ่งจอดอยู่ที่จังหวัดระยองเลยทุกคนห่างจากบ้านของบอลที่นนทบุรีเนี่ยประมาณ200โลฮะแต่ก่อนอื่นขอไปเติมน้ำมันนะฮะให้เจ้าเว็บบึกบึนนะฮะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะเราก็ต้องกินข้าวด้วยฮะว่าแล้วก็ไปครับผมเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ เอา 95 เต็มถังเลยครับผม
ไม่ต้อง5ซุปเปอร์เหรอพี่ธรรมดา
เอาซุปเปอร์ไปก็ได้จอดตรงนี้แหละ <laughs> เราคนมันแรงเพราะเรากำลังจะไปเอารถแรงนะแต่ตอนนี้เติมพลังแล้วคนแรงไม่ไหวทุกคนหิวข้าวนะเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบว่าเฮ้ยทำไมนะครับไอ้เจ้าดุดัน NX 500 Big Bike ของเราเนี่ยแทนที่จะมาอยู่ใกล้ๆนนทบุรีนะถึงไปจอดอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตนะขอไปกินข้าวก่อนครับผม จะไปเอาบิ๊กไบค์ <laughs> กินนี่ครับผมราดข้าวได้เลยเอาผัดบวบเอาไข่ลูกเขยครับผม อย่างจุกทุกคนพูนๆเลยนะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับเพราะว่าจากนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปยังอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับห่างเกือบ200 กิโลเมตรเลยทุกคนเพื่อที่จะไปเอาไอ้เจ้าดุดันนะกลับมาที่นนทบุรีก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยฮะการแต่งหลักพวก crash bar นะโครงหน้าโครงหลังปิ๊บทุกสิ่งทุกอย่างฮะเราแต่งอยู่ที่รามอินทรานะฮะที่ร้านฟ็อกไรเดอร์นะครับผมแต่ว่าจะมีอีกหนึ่งขั้นตอนเกี่ยวกับชุดโซ่สเตอร์นะฮะเพราะเราต้องการไปฟิตให้มันดีนะครับผมไปเช็คให้มันดีเลยฉะนั้นตอนนี้ฮะรถของเรานะครับไอ้เจ้าดุดันเนี่ยไปจอดอยู่นะฮะที่ระยองเดี๋ยวเอาเป็นว่าไปดูพร้อมกันนะว่ามันจะดุดันสมชื่อไหมจะสวยงามแค่ไหนนะบอกได้เลยว่าอลังการแน่นอนแต่ตัวบอลเนี่ยยังไม่เคยเห็นภาพแบบเสร็จสมบูรณ์ 100% นะเราจะไปดูมันพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นเติมพลังก่อนครับผม คนก็อิ่มนะรถก็เติมน้ำมันพร้อมนะครับกับระยะทาง200 กิโลนะพาบึกบึนไปหาดุดันแต่ที่แน่ๆต้องผ่านกรุงเทพไปก่อนฮะเข้าฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ไประยองนะโอ้โหแล้วตอนนี้ฮะวันจันทร์กรุงเทพรถโคตรติดเลยครับผม ไป นี่ขนาด9 โมงกว่าแล้วทุกคนโอ้โห รถยังเยอะอยู่เลย เข้าสู่ตัวเมืองฉะเชิงเทรานะทุกคนไปกันต่อยังชลบุรีรถติดลามมาตรงแถวฉะเชิงเทราเลย เข้าสู่ชลบุรีไปกันต่อ ทุกคนก่อนจะไปสู่ระยองไปหาเจ้าดุดันของเรานะตอนนี้เราผ่านบางแสนนะที่ชลบุรีนะครับก็เลยแวะมาที่นี่ฮะ DID Service Center นะครับอยู่ห่างหาดบางแสนเนี่ยแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นนะเราก็แวะมาตั้งโซ่นะฮะแล้วก็ฉีดโซ่นะครับซึ่งปกตินะเราก็จะมีพวกสเปรย์ฉีดโซ่ของ DID อยู่แล้วซึ่งบอกได้เลยฮะว่าอันเนี้ยครับคุณภาพครับกระป๋องแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นอันนี้ครับ DID Chain Cleaner นะไว้ทำความสะอาดโซ่นะครับขจัดนะฮะคราบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศษหินเศษดินนะที่ซอกซอนในซี่โซ่นะให้โซ่เราสะอาดนะครับยืดอายุการใช้งานและหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะฉีดอันนี้ฮะ DID Chain Lube นะครับอันนี้จะมีสารที่ผสมหล่อลื่นคล้ายๆกับจาระบีนะแล้วของเขานะครับก็จะมีตัวสเปรย์เนี่ยฮะบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็น DID Chain Cleaner DID Chain Lube นะสเปรย์เนี่ยฮะฉีดพุ่งโคตรแรงเลยฮะทำความสะอาดซอกซอนนะครับทุกซีโซ่ไม่ว่าจะเป็น X Ring O Ring และที่สำคัญฮะเป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นแนะนำนะครับเวลาเราขับขี่นะบางครั้งโซ่ร้อนๆนะครับก็ควรจะฉีดนะเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของโซ่นะครับและทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยลื่นไหลที่สำคัญนะจะยืดอายุการใช้งานของโซ่เราได้อย่างยาวนานเลยฮะอย่างชุดโซ่สเตอร์ DID นะชุด 428D ที่บอลใช้เนี่ยสเตอร์หน้านะ14 ฟันสเตอร์หลัง36 ฟันเคยใช้สูงสุดถึง 14,000 กิโลบอกได้เลยว่าทนและยิ่งคู่กับนะฮะการบำรุงรักษาโซ่ที่ดีนะครับก็จะยิ่งยืดอายุการใช้งานของชุดโซ่สเตอร์เราได้เป็นอย่างดีเลยหลักๆนะที่แวะมาไม่ใช่ไหมฮะตรงนี้อยู่ใกล้นะครับเราจะได้มา service แล้วก็ประหยัดตัวสเปรย์สวัสดีครับพี่เจ้าหน้าที่อันนี้ก็คือถ้าหากจะเข้ามาตั้งโซ่นะครับบำรุงรักษาโซ่พวกฉีดสเปรย์อะไรตรงนั้นฟรีใช่ไหม
ฟรีครับ
ตรงนี้ใครก็เข้ามาได้เลยใช่ไหม
มาได้
หรือว่าจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ก็มีนะด้านใน
ใช่ครับ
ตามนั้นนะเดี๋ยวเราเอาเจ้าบึกบึนนะครับให้เจ้าหน้าที่เขา service นะฮะแล้วก็ระหว่างนี้ไปนั่งตากแอร์ด้านในโคตรร้อนเลยทุกคนด้านในก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์นะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุดโซ่บิ๊กไบค์นะฮะที่เราใช้งานนะครับหรือว่าเป็นชุดโซ่นะครับของรถเวฟที่เราใช้งานชุด 428D ตรงนี้ก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็มีของที่ระลึกด้วยฮะไปถ่ายรูปกับเอาเรียกว่าวาเลนติโนรอสซี่เนาะก็ได้เหมือนกันเพราะอันนี้แบรนด์ระดับโลกเขา collab นะฮะกับนักแข่งระดับโลกเช่นกันตามนั้นฮะเดี๋ยวเอารถขึ้นไป service แล้วก็เดี๋ยวไปลุยไปเดินทางกันต่อ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากฮะเดี๋ยวแวะผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวแวะมา service ใหม่ ครับผมใครผ่านไปผ่านมานะขี่มอไซค์มาบางแสนแวะมาได้นะครับเนี่ยฮะศูนย์ DID Service Center นะครับพิมพ์ใน GPS ได้เลยฮะอยู่ห่างหาดบางแสนแค่นิดเดียวส่วนของเราตอนนี้ทั้งชุดโซ่สเตอร์ลื่นปื๊ดนะ ไปฮะ ไปลุยกันต่อขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตายแล้ว ตายแล้วทุกคน เราหลงเข้ามาในมอเตอร์เวย์หรือเปล่าเนี่ย คือจำได้ว่ามันจะมีทางที่สำหรับมอไซค์นะคู่ขนานไปกับมอเตอร์เวย์นะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่เราไม่เห็นมอไซค์สักคันเลยทุกคนแล้วเราก็มาแบบ GPS พามาไง แล้วแบบเรากดเลี่ยงทางด่วนไปแล้วนะเดี๋ยวแวะปั๊มเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่พนักงาน เจ้าหน้าที่ผู้จัดการน้องขออนุญาตสอบถามหน่อยไอ้ตรงนี้มันมอไซค์มันไปได้ไหม มันอ๋อมันเป็นทางเลียบมอเตอร์เวย์ใช่ไหมโอ้ยพี่ก็ตกใจไงเห็นแบบไม่เห็นมีมอไซค์เลยอ๋อตกลงตรงไปเรื่อยๆได้เลยนะขอบคุณมากครับผมโอ้โหรอดแล้วทุกคนเนี่ยแล้วมันไม่มีมอไซค์เลยเราก็เสียวไงบางทีแบบกลัว GPS จะพาไปผิดใช่ไหมแต่ว่าเราก็เปิดแบบ GPS โหมดแบบเลี่ยงทางด่วนเลี่ยงมอเตอร์เวย์อะไรแล้วนะอ่ะสบายใจได้ทุกคน <laughs> โอ้ยโดดเดี่ยวเลยนะมอไซค์ไม่มีมอไซค์คันอื่นเลย เชื่อ GPS ล้วนๆฮะยาวไปครับผม50 โล สู่ระยอง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอล ครับ
ทุกคนขอแนะนำให้รู้จักผู้ชายคนนี้นะน้องเปรมนะครับเจ้าของไดโนโค
ครับผม
ว่าแต่ว่าไดโนโคทำอะไรครับผม
เราทำ จัดแต่งเจ้าดุดันให้ดุดันยิ่งขึ้นไปอีกครับก็มี crash bar มีการ์ดไฟหน้าเรียกได้ว่า rack หลังของส่วนควบต่างๆที่ไม่
ไม่ทำพวกชุดโซ่สเตอร์ด้วย
เราเซอร์สเตอร์ให้นี่ครับ DID เป็นคนทำยินดีครับ
ให้ DID ทำโอ้ก็อุตส่าห์ขอบคุณมากนะแบกเจ้าดุดันของผมนะผ่านรถตู้มาส่งให้ถึงตรงนี้ฮะเพราะว่าทาง
ยินดีครับ
DID นะครับที่สนับสนุนเรามาถึง3 ปีนะเขาอยากที่จะทำโซ่ให้มันมีหลายเบอร์พร้อมลุยเพราะรถคันนี้ลุยได้ทั้งทางตรง
adventure
adventure ทางดอยอะไรลุยได้หมด
ครบหมด
ดังนั้นเขาก็เลยอยากได้โซ่สเตอร์นะที่มีหลายเบอร์ก็เลยเอามาฟิตเอามาจัดการเอามาเช็คเพื่อ NX 500 ในอนาคตที่จะได้มีโซ่สเตอร์ในหลายแบบนะครับเราก็เลยเอามาจอดไว้ที่นี่นะฮะเพื่อให้ทาง
ถูกต้องถูกต้องครับพี่
DID เขาจัดการดูให้และตอนนี้เสร็จ 100% ยัง
เสร็จแล้วครับพร้อมยังครับ
แล้วสาบานทุกคนสาบานบอลไม่เคยเห็นรถคันนี้แบบ 100% มาก่อน
สาบานด้วย
เป็นพยาน
ผมเป็นคนมาจอดแล้วคลุมผ้าเอง
แม้แต่ตรงนี้ก็คือคลุมผ้ากันแบบผมยังไม่เห็นเลยเราจะมาเห็นรถคันนี้เจ้าดุดันไปพร้อมกัน
ครับ
เปิดเลยไหม
เชิญเลยครับ
อ่ะมาครับทุกคนมาดูกันว่าเจ้าดุดันนะหลังจากให้น้องเปรมแต่งนะมาอย่างสวยเลยนะครับจะดุดันสมชื่อจะสวยแค่ไหนทำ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 มาดูพร้อมกันทำทำทำว้าว ว้าวว้าวโอ้ยสุดยอด ว้าว ว้าว โอ้ยทุกคน และนี่ก็คือเจ้าดุดันโยนไปก่อนโอ้โหทุกคนนี่ฮะนี่ก็คือเจ้าดุดันนะครับที่ คุณเปรมนะแต่งให้อุ้ยเปรม ยังสวย เฮ้ยทำอันนี้ให้ด้วยนะ
สุดยอดครับ
โอ้ย
รถกองถ่ายที่แท้
รถกล้องถ่ายที่ไหน
ต้องมีอันนี้
ทำอันนี้ให้ด้วยนะ
ถูกต้อง
โอ้อันนี้สำหรับใส่กล้องทุกคน
ขาตั้งกล้องอยู่ไหน
ขาตั้งกล้องเฮ้ยอุ้ยมีที่ใส่ขาตั้งกล้องด้วยทุกคนว้าวนี่ใส่ขาอุ้ยขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โห
โอ้ขอกอดทีหนึ่ง
โอ้ทุกคนเราอ่ะเห็นแค่คร่าวๆเราเห็นโครงเราเห็นคอนเซปต์โดยรวมนะฮะแต่ว่าในรายละเอียดเรายังไม่ได้เห็นอ่ะเจ้าของผู้ที่ออกแบบคันนี้นะสำหรับไอเดียคันนี้อ่ะยังไงบ้างไหน
ครับ ครับผม
present ให้หน่อย
ก็เริ่มต้นจากข้างหน้าครับ
อุ้ยอันนี้
การไฟหน้าพร้อมสีส้ม
เชดโดมันมี2อันเลยนี่
มีอะคริลิกสีส้ม
อุ้ยไฟส้มโอ้โหสุดยอดสุดยอดเรามีอะคริลิกสีส้มบังอยู่
ครับผมแล้วก็ crash bar ครับ
อ่าฮะ
crash bar บนล่างเลยอกล่าง
เฮ้ยนี่มีอกมีอกทุกคนนี่อกตรงนี้
ไว้ลุย
ไว้ลุยสะดุดอะไรไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับ
อุ้ยมีสีส้มตรงนี้เป็นคาน
มีคาดเป็นคาดคานไว้
เป็นคานคาดไว้ด้วยโอ้โหโคตรสุดทุกคนอันนี้ก็คือในส่วนของตัวกันล้มด้านหน้านะอุ้ยติดไฟคุณติดไหมผมถึง
3 คู่ 6 ดวง
3 คู่ โอ้โหอย่างสวยทุกคนอันนี้มันคล้ายๆของไอ้พวก BM
BM คล้ายๆ BM ครับ
อุ้ยยึดโยสวยมากทุกคนนี่ไฟคู่หนึ่งคู่สองคู่สามเรียกได้ว่าสว่าง
ครบ
แต่ไม่แยงตาคนนะ
ไม่แยงตาคนครับ
เซตมาเรียบร้อยแล้วนะ
เซฟเรียบร้อยครับ
แล้วก็เนี่ยฮะกันล้มอย่างดีนะครับมีประกับกันล้มแล้วอุ้ยชอบมากอันนี้สำหรับอุปกรณ์ถ่ายทำนี่ทุกคน แล้วก็มีที่ใส่จับโทรศัพท์มาให้อย่างดีแล้วอันเนี้ยคือเอาง่ายๆว่าถ้าหากว่าเรากำลังขับขี่แบบปลอดภัย
มีการ ครับ
เราก็แค่เอากล้องเสียบ
สไลด์มันขึ้นมา
สุดยอดมาก
ได้เห็นทุกมุม
สุดยอดมากสุดยอดมากอุ้ยล้อทำไมสวย เฮ้ยมีสติกเกอร์แบบนี้ด้วยนะ
NX ครับ
โอ้โหแล้วเนี่ยฮะ
ใส่ขอบล้อมาให้
มีแบบลายของ NX เลยแล้วมีขอบล้อดำๆ
ถูกต้องครับ
โอ้ยดูมีมิติ โอ้ยสุดยอดมากทุกคนนี่ล้อข้างหลังอย่างสวยและโดยเฉพาะเนี่ยฮะปิ๊บข้างนะทุกคน DID นี่เขาทำสติกเกอร์มาให้อย่างดีนะฮะเพราะว่าเราก็ต้องขอขอบคุณนะฮะของ DID ด้วยนะที่ support เรานะครับทำให้เราได้ มีตังค์นะฮะซื้อคันนี้มาอุ้ยยังแจมมาคุณอุ้ยนี่มีไฟท้ายชุดไฟท้าย
เดี๋ยว เปิดให้
อุ้ยทุกคนชุดไฟท้ายโอ้ตื่นเต้นไม่ไหวว้าวดูดิอันนี้คือดีมากๆ
เศษ
เพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยบางครั้งอ่ะ ไฟหลังอาจจะเสียไม่บางทีมันเสียแล้วเราไม่รู้
มันไม่พอ ใช่ถูกต้อง
แล้วบางทีไฟเบรกเนี่ยสำคัญการเดินทางเนี่ยต้อง safety ไว้ก่อนนะทุกคน
นี่ช่างฟอนต์เป็นคนทำให้
ร้าน Fox Rider นะทุกคนที่เราไปแต่งมาแต่คนนี้ก็คือเป็นในส่วนของพวกการทำ rack พวกอะไรพวกนี้ครับผมเชฟทุกคนดูดิ โอ้โหคันใหญ่ขอนั่งทีวะ
ได้ครับ
โอ้ยสุดยอดทุกคน เฮ้ยมีขาตั้งคู่ให้ด้วยดีกว่า
ขาตั้งคู่ด้วยครับ
เชฟสุดยอด ว้าวโอ้โหเนี่ยไอ้ดุดันลูกพ่อ แจ๋วฮะแจ๋ว ก็ประมาณนี้ฮะทุกคนถือว่าสวยงามนะฮะยิ่งใหญ่อลังการนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งรถ touring ของเรานะที่จะพาเราไปเดินทางในยังที่ต่างๆนะซึ่งแน่นอนนอกเหนือจากพวกการล้มนะสมรรถนะรถที่ดีนะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆในการเดินทางนะครับนั่นก็คือพวกชุดโซ่สเตอร์นะฮะที่คือเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญติดรถนะพร้อมลุยกับเราไปในทุกการเดินทางนะเนี่ยฮะดูของ DID เขาเนี่ยฮะเส้นใหญ่ปักเป้งเลยซึ่งอันนี้นะฮะทุกคนเราจะใช้ชุดโซ่สเตอร์ของ DID 520 นะครับที่สเตอร์หน้านะครับ15 ฟันสเตอร์หลังนะฮะ41 ฟันนะที่ดูใหญ่สวยงามและราคาไม่แพงและบอกได้เลยของเขาเนี่ยมาตรฐานนะครับจากญี่ปุ่นนะแล้วมีขายทั่วโลกนะสนับสนุน support นะครับนักแข่งระดับโลกมากมายอย่างเช่นวาเลนติโน รอสซี่นะครับดังนั้นเราเองเนี่ยฮะใช้งานมาครับมา3 ปีแล้วเนี่ยฮะกับเจ้าเว็บบึกบึนนะฮะแล้วตอนนี้เราก็มั่นใจเชื่อใจไม่ว่าจะไปลุยทางตรงนะฮะหรือทางดอยนะครับเราก็มั่นใจใช้ของ DID ดังนั้นเดี๋ยวเรามาถึงโรงงานนะครับเดี๋ยวจะมีท่านผู้บริหารนะฮะมาพาเราไปดูโรงงานถึงขั้นตอนต่างๆว่ามาตรฐานว่าแกร่งขนาดไหนนะเราถึงมั่นใจใช้ DID มาตลอดครับผม โอ้สวัสดีครับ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 อันนี้ก็จะเป็นเหล่าผู้บริหารนะครับแล้วก็ทางคุณเบลอันนี้รู้จักกันนะ support กันมานานสวัสดีครับไงอันดับแรกขอขอบคุณที่สนับสนุน support แต่ว่าบอกได้เลยว่าชุดโซ่สเตอร์ DID เนี่ยคือดีจริงเพราะว่าถ้าดีไม่จริงเราไม่กล้าบอกต่อ
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยววันนี้จะยังไงบ้างฮะพาไปดูโรงงานเนาะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูโรงงานที่โรงงาน2นะฮะเป็นสายการผลิตของโซ่
ได้ครับ
steel chain
อ๋อ
สำหรับโซ่รุ่นนี้นะครับ
ครับผมของรุ่นนี้เลยเฉพาะโดยเฉพาะซึ่งจริงๆ
ครับของรุ่นนี้เลย
DID เนี่ยผลิตคือเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโซ่ของในอุตสาหกรรมด้วย
ครับเป็นโซ่อุตสาหกรรมที่เขาเรียก Industrial Chain เนี่ยนะแล้วก็เป็นโซ่
อ่าฮะ ของบิ๊กไบค์
มอเตอร์ไซค์ของบิ๊กไบค์
รถเล็กก็มี
ที่เป็น O-ring ทั้งหมด
อ๋อ O-ring ก็มีหมดทุกอย่าง
ครับแล้วก็สเตอร์หน้าสเตอร์หลัง
อ่าฮะ
นะพวกนี้มีหมดนะครับ
อุ้ยผมเห็นแล้วโรงงานใหญ่โตแต่ว่าตอนนี้ฝนจะตกแล้วพี่
ครับงั้นไปดูโรงงานกันเลยดีกว่า
งั้นขออนุญาต อันนี้ก็
อันนี้เป็นโรงงาน2
อ๋ออันนี้โรงงานที่2 ใช่ไหมฮะ
โรงงานที่ 2ที่
ผมเห็นตึกเยอะมากเลยพี่
ก็ผลิตตั้งแต่ process ต้นน้ำจนถึงเป็นโซ่เลยฮะเป็นปลายน้ำเลยก็เริ่มตั้งแต่สั่งเหล็กเป็นแผ่นเข้ามาเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ อ๋ออันนี้นะฮะ
แล้วก็ ครับ
นี่เป็นครั้งแรกของบอลเลยนะฮะที่ได้เห็นกระบวนการการผลิตโซ่ตั้งแต่การนำเหล็กมาขึ้นรูปชุบคาร์บอนให้โซ่พอแข็งแรงแล้วเนี่ยก็นำมาประกอบต่อด้วยการชุบน้ำมันเพื่อเพิ่มสมรรถนะให้กับการใช้งานซึ่งความพิเศษของโรงงานที่2แห่งนี้ก็คือเราจะได้เห็นทุกกระบวนการแบบเรียงลำดับ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆจนจบกระบวนการ process เลยฮะส่วนโรงงานที่1เนี่ยก็ผลิตสเตอร์ให้กับรถขนาดเล็กถึงบิ๊กไบค์เริ่มตั้งแต่แผ่นเหล็กกลมๆเลยฮะแล้วนำมาเข้าเครื่องเจาะเจาะเสร็จหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้แหละครับแล้วนำไปขึ้นรูปปั๊มฟันเป็นซี่ๆมีทั้งสเตอร์หน้าและหลัง จากนั้นก็นำไปลบคีบลบคมให้ดูเนียน แล้วนำไปชุบคาร์บอนเพื่อให้แข็งแกร่งพร้อมลุยกันในทุกสถานการณ์เลยครับ
ก็นี่แหละฮะทุกคนอยากให้ได้มั่นใจอย่างที่เห็นนะฮะการใช้ในแต่ละแบรนด์ของบอลนะเราต้องใช้ก่อนแล้วเรามั่นใจนะครับและนี่เราถึงขั้นพามาชมโรงงานให้เห็นว่าโรงงานของชุดโซ่สเตอร์ดีคือยิ่งใหญ่แค่ไหนนะแต่ละภาคส่วนอันนี้แค่ประมาณสักไม่ถึง 15% ด้วยซ้ำเราก็จะเห็นถึงความแข็งแรงนะในการที่อาจจะเติมคาร์บอนให้โซ่นะแล้วก็ในการชุบแข็งของสเตอร์ขอบต่างๆนะให้แข็งให้ทนนะครับดังนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนะชุดโซ่สเตอร์ของบอลนะแทบไม่ได้ตั้งบ่อยเลยนะทั้งที่เราก็ตั้งโซ่ไม่เป็นดังนั้นใช้ชุดโซ่สเตอร์ของ DID บอกได้เลยว่าแกร่งทนราคาไม่แพงด้วยฮะช่างหลายๆคนนะครับที่เราไปถามมาก็มั่นใจไว้ใจกล้าการันตีแนะนำชุดโซ่สเตอร์ DID ว่าแกร่งสุดยอดนะดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรานะไปเปลี่ยนชุดกลับไปหาไอ้เจ้าดุดันนะเพื่อที่จะขี่จากนี่กลับไปยังกรุงเทพนะครับระยะทางเกือบ200กิโลขามาเราขี่เวฟมาแต่ขากลับเราจะหวดเจ้าดุดันกลับบ้านนะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนครับเราเตรียมชุด BigBike มาด้วยมาดูว่าชุด BigBike ของบอลที่เตรียมมาจะหล่อแค่ไหนนะครับผม โอ้โห ยังไม่ทันลุยเลยโดนฝนแล้วทุกคน แล้วชุดเรานะอยู่ในกระเป๋าเหลืองนะ <laughs> ดุดันตากฝนไปก่อนลูกพ่อ <laughs> รอฝนหยุดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็ขี่ดุดันกลับกรุงเทพกัน
พี่บอลได้เปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไหวเหรอคนเดียวอ่ะ
สบาย
อ่ะงั้นฝากด้วยนะจะได้ไม่เกะกะ
ไปเลย
โอเค ฝากด้วยฮะ
สบายมาก
ผมฝากกระเป๋าด้วย
ได้เลยครับเดินทางปลอดภัยครับ
ทุกคนได้เวลานะที่เราจะไปลุยกันนะครับอันนี้เราก็มีอุปกรณ์ถ่ายทำนะเสียบตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ได้นะครับตรงกล้องติดหมวกก็มีแต่เราอาจจะไม่ได้ถ่ายบ่อยถ่ายเยอะนะเพราะว่าเราก็เน้นความขับขี่ปลอดภัยซึ่งบอลไปเรียนขับขี่มาแล้วนะทุกคนในส่วนของการกำคลัตช์การกำเบรกนะแล้วก็ การเลี้ยวโค้งการทรงตัวต่างๆนะฮะอันนั้นคอร์สหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนขับขี่ปลอดภัยอ่ะว่าแล้วไปครับอีกเกือบ200กิโลสู่กรุงเทพนะฮะเราจะขี่แบบ safety ไว้ก่อนนะขับขี่ปลอดภัยกับชุดเต็มสูบ
Rain keeps on falling, but I can't feel it crawling down my skin. Numb to the world outside, I let the water fill me from within. You used to walk beside me, I used to be another man. Give me a reason, baby, something that I can understand.
Lit up the sky tonight. Let's set the world alight. Fill up this desperate show. Oh, with your warming glow, I'm at my all-time low. Oh, won't you take me home tonight?
ตายแล้วเพิ่งขี่ไอ้เจ้าดุดันวันแรกฝนตกลงมาต้อนรับเลยจ้าโอ้ยดีนะเราไปเรียนขับขี่ปลอดภัยมาแล้วฮะเพิ่มความมั่นใจให้ได้อีกหลายเท่าตัวไปลุย
Just take me home tonight. I know I'll never win this fight. Won't you just take me home tonight? I'm at my all-time low. Baby, just take me home tonight. Baby, just take me home tonight.
ขับโคตรสนุกเลยทุกคนแต่ว่าคุณเปรมมาก่อนแล้วนะฮะเนี่ยเอาเจ้าบึกบึนเรามานะโอ้โหขับมันมากฮะแต่ว่ายังไม่ชินกับชุดนะโอ้โหโคตรอบอ้าวเลยทุกคนเพราะว่าเราหมวกเต็มใบนะปกติเราจะหมวกครึ่งใบนะอ่ะเดี๋ยวไปหาช่างฟอนต์ในร้านนะครับผม โอ้ยมาแล้วครับผมอุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมาเร็วหรือผมมาช้าเนี่ย
ผมมาไปทางด่วนเนี่ย Easy Pass ยาวๆเลย
อุ้ยแต่ขับมันมาก
สนุก
ติดตรงที่ว่าพอเราหมวกเต็มใบแล้วเราไม่คุ้นชินนะ
หรอ
แล้วฝนตกต้อนรับเลยช่างฟอนต์ แต่ว่า
ฉ่ำมาเลย
ชุดแบบจัดเต็มมาก
เฮ้ย ไม่เปียกแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
แต่ที่สำคัญตลอดการขับขี่นะผมรู้สึกภูมิใจกับรถคันนี้มากสวยแล้วก็มีคนแบบเราเหลือบเห็นสายตาหันมามองเรื่อยๆโอ้สุดยอดเลยแล้วก็ตัวฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวหยิบกล้องมาถ่ายแล้วก็ไอตัวที่เสียบไว้ข้างบนที่ช่างฟอนต์ไปหามาให้คือสะดวกทำให้ผมไม่ต้องจอดไม่ต้องคือเรื่องของอุบัติเหตุไม่ต้องกังวลเลย
เป็นไง
ติดไว้อยู่แล้ว
กดปิดกดเปิดทุกอย่างโอเคเลิศแต่ว่าอาจจะมีปรับนิดนึงในตัวขาตั้งกล้องเพราะว่ามันเอาเชือกรัด
อืม
เอาออกมายากนิดนึง
อืม
นะแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวเหลือเก็บตกอีกนิดหน่อย
ได้ครับโอเค
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทั้งสองคนด้วยขอกอดที่โอ้ยขอกอดที่
โอ้
โอ้นี่เรากอด7-8 รอบแล้วเนี่ย
ทุกคน จะบอกว่าเราอะอยากจะจ่ายตังค์แต่เขาไม่ยอมเอาเว้ยเขาบอกว่าทำเพราะอะไรนะ
Design by Passion
เล่าให้ฟังเอาคร่าวๆเยอะๆคือก่อนหน้านี้คือเบื่อกับการแต่งรถละ
ครับ อย่าเรียกเบื่อไปได้นะบอลต้องเดี๋ยวท้าความ ฟอนต์เนี่ยทำ 500x เป็นหลัก SX เพิ่งมาใช่ไหมครับ แล้วเราอยู่กับรถเนี้ยมาแบบ
ทรงเดิม
วนกันไป
10 ปี
ก็คือทรงเดิมแบบเดิมแหลกทุกอย่างเหมือน
ทรงเดิม เหมือน
ใช่
เดิม
เดิมพอมันมีโปรเจกต์เจ้าดุดันเข้ามา
ครับพี่
มันเหมือนมันสร้างไฟ
ได้ใส่ไอเดีย
มันสร้างไฟเรา
ได้ใส่ไอเดียเพราะว่าตอนแรกอะทุกคน
เพิ่มไฟ
มาแบบเป็น pattern เดิมๆแล้วเติมนิดเดียวผมสั่งโละหมดเลยผมบอกไม่ได้คุณสองคนจะต้องยืนกอดอกแล้วดูรถผมแล้วก็ดีไซน์ ของเดิมที่เป็นไดโนโคคือสวยอยู่แล้วนะแต่ว่ามันธรรมดาสำหรับบอลพาเที่ยว
ครับพี่ เข้าใจเข้าใจ
ดังนั้นเราขอโละแล้ว
หรือ
หรือสุดท้ายฮะมันก็มาเป็นโครงที่สวยงามฟังก์ชันต่างๆตามที่เราได้ถ่าย เป็นการถ่ายทำรีวิวไปคือสุดยอดมากสวยงามประทับใจนะเหลือเก็บตกอีกนิดหน่อยยังไงขอขอบคุณทั้งสองคนมาก
รีวิวไป ยินดีมากครับ
นะก็เปรียบเสมือนรถคันนี้นะฮะก็รถที่พวกเราทั้ง3คนนะใส่ใจใส่พลังพร้อมที่จะพาทุกคนไปเดินทางไปลุยเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน
ครับผม ยินดีมากครับ
เดี๋ยวไว้รอชมกันนะว่าเจ้าดุดันนะครับจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างตอนนี้บอลขอไปเรียนขับขี่ปลอดภัยวันที่4 เมษายนในคอร์ส
อ่า
Basic Big Bike
ต้องมีต้องเรียน
เอาให้ปึกก่อนเราถึงจะไปหวดยาวๆลุยๆสำหรับ
อ่า
Big Bike ดุดัน plan ไว้ว่าจะรอบประเทศไทย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะรวมทั้งชุดโซ่สเตอร์ของ DID ที่ support เรามากว่า 3 ปีนะใช้ดีใช้จริงนะครับผมไปลุยในทุกสถานการณ์ทั้งรถเล็กและตอนนี้รถใหญ่นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบอลจะพาคุณไปเที่ยวไหนบ้างนะครับฝากติดตามออกไปใช้ชีวิตได้เต็มที่หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตไปลุย